เสรีพิศุทธ์ขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญ วินิจฉัยสิระพ้นสสพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทย พร้อมด้วยนายวิรัตและนางสาวนภาพร สสพรรคเสรีรวมไทย แถลงข่าวขอบคุณศาลรัฐธรรมนูญที่ยังคงไว้ซึ่งความยุติธรรม กรณีที่คณะตุลาการศาลรัฐธรรมนูญ มีคำวินิจฉัยให้นายสิระเจนจาคะ สสพรรคพลังประชารัฐ มีลักษณะต้องห้ามมิให้ใช้สิทธิสมัครรับเลือกตั้ง ตามรัฐธรรมนูญมาตรา 98 วงเล็บ 10 เป็นเหตุให้สมาชิกภาพสสสิ้นสุดลงตามรัฐธรรมนูญมาตรา 101 วงเล็บ 6 ซึ่งคำตัดสินของศาลรัฐธรรมนูญ แสดงให้เห็นว่าศาลมีความยุติธรรม เป็นที่พึ่งของประชาชน เป็นการเรียกความเชื่อมั่น และความศรัทธาจากประชาชนกลับคืนมา